สวัสดีค่ะทุกคนนัตตี้นะคะ วันนี้ตี้ก็มีอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงที่น่าสนใจมาก ๆ กับรถคันนี้เลยค่ะ Benz CLS สองห้าศูนย์ มาฝากทุกคนกันค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการฟังเพลงแบบเน้นรายละเอียดเสียงนะคะ คันนี้ที่แนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งระบบที่ติดตั้งน้อยชิ้นค่ะ ติดตั้งในช่องเดิมๆ แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพเนี่ยไว้วางใจได้เลยในรถมีอะไรบ้าง ตามที่มาดูกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้เองนะคะ ตัว front หรือว่า Head Unit เนี่ยเราใช้เป็น front เดิมๆติดรถมาเลยค่ะ เชื่อมสัญญาณเข้าตัว processor ของ Venom เป็น processor ที่มี Amplifier ขยายในตัวเลยค่ะ แล้วก็ output ขาออกเนี่ยสูงถึง หก Channel เลยนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะ เราก็จะติดตั้งซ่อนไว้ที่บริเวณใต้เบาะค่ะสำหรับ สี่ Channel แรกค่ะ เราก็ใช้แยกขับอิสระเลยค่ะ ในส่วนของลำโพงเสียงกลาง แล้วก็เสียงแหลม ใช้เป็นของ Micro Precision รุ่น Series ห้า นะคะ เสียงกลางเราก็จะติดตั้งในบริเวณตำแหน่งเดิมของบานประตูเลยค่ะ แต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยเราก็จะติดตั้งที่บริเวณเสา A นะคะ ปรับมุมองศาของตัว tweeter เนี่ยเข้าหาหูผู้ฟังด้วยเพื่อมิติในการฟังที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็สำหรับรถคันนี้เนี่ยติดตั้งลำโพงเพียงหนึ่งคู่ก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับสอง Channel หลังนะคะ เราก็จะใช้สำหรับขับซับวูเฟอร์ค่ะ ก็สำหรับคันนี้เลือกใช้เป็น sub bass box ของ Prism ในยางอะไหล่นะคะ รุ่น เอส คิว หนึ่งศูนย์สอง ดี เอส พี เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมมาก ๆ เลยค่ะของทางร้าน เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถติดตั้งไว้บนยางอะไหล่ได้อย่างลงตัวเลย แล้วก็หากคุณลูกค้าขับรถไปไหนต้องการใช้งานยางอะไหล่ก็ยังสามารถไขน็อตหนึ่งตัว ดึงซับออกมา แล้วก็ใช้งานยางอะไหล่ได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะ มาดูกันค่ะนี่ นี่เลยค่ะสำหรับงานติดตั้งซับยางอะไหล่ของ Prism เอส คิว หนึ่งศูนย์สอง ของเราค่ะ บริเวณด้านบนนะคะ พื้นที่การใช้งานใช้สอยทุกๆอย่างก็ยังสามารถใช้งานได้คงเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่เพียงแค่ในเรื่องของเสียงเพลงเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยคุณลูกค้ายังเพิ่มเติมในส่วนของฟิล์มกรองแสงด้วยค่ะ ก็ติดตั้งเป็นฟิล์มของ Cool and Light นะคะ ก็รุ่น Titan X ทั้งคันเลยค่ะ ก็คือเป็นรุ่นท็อปของตัว Cool and Light เลยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ยอดนิยมนะคะ ที่ผลิตจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สีที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะคะ สีบานหน้าเนี่ยจะเป็นสีที่อ่อนกว่าบริเวณรอบคัน รอบคันเนี่ยจะใช้เป็นสีเข้มสุดเลยค่ะกับ Cool and Light ตัว Titan เอ็กซ์ สิบ นะคะ แล้วก็บริเวณบานหน้าเนี่ยใช้เป็นอีกหนึ่งรุ่นก็คือของ Cool and Light รุ่น Titan เอ็กซ์ สามสิบ นะคะ เวลาขับเนี่ยบานหน้าก็จะสว่างกว่าค่ะ แล้วก็สำหรับแบรนด์นี้นะคะ จุดเด่นของตัวฟิล์ม Cool and Light เลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีในการ reflective ค่ะ เวลามีแสงหรือว่าความร้อนส่องผ่านเข้ามาเนี่ยเขาจะ reflect กลับไปนะคะ โดยจะไม่เก็บความร้อนแล้วก็ส่องผ่านเข้ามาข้างใน ก็สำหรับเวลาคุณลูกค้าบางท่านเนี่ยเวลาจอดรถอาจจะต้องจอดตากแดดนะคะ จอดไปนานๆเวลาขึ้นรถเนี่ยแรกๆก็จะมีรู้สึกอุ่นๆบ้างนะคะ แต่ว่าขับรถไปสักพักก็จะเย็นเร็วขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับฟิล์มตัวนี้เขาไม่บล็อกสัญญาณด้วยค่ะ ขับขึ้นทางด่วน Easy Pass หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่บล็อกสัญญาณอะไรเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบความรู้สึกฟิล์มที่แบบว่าเป็น finish look แบบเป็นฟิล์มประหลอดนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำเลยค่ะ และในส่วนของการติดตั้งนะคะ ทางเรา Rocket Sound เราก็ใช้ ช่างฟิล์มที่มีความชำนาญติดตั้งโดยเฉพาะเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงที่น่าสนใจค่ะที่เดียมาฝากทุกคนกันนะคะ กับรถ Mercedes-Benz CLS สองห้าศูนย์ คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับใครที่รักในเรื่องของการฟังเพลงนะคะ ใช้พื้นที่ไม่มากเลยติดตั้งง่าย ๆนะคะ ในตำแหน่งเดิมๆ แล้วก็พื้นที่การใช้งานใช้สอยยังเหมือนเดิมนะคะ หากคุณเป็นคนที่ชอบในเรื่องของเสียงเพลงความบันเทิงในรถยนต์ หรือว่าในเรื่องของความสะดวกสบายในรถยนต์นะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่เราค่ะ Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก ได้ทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่ง ทุ่ม หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ทุกๆวันเช่นเดียวกัน คลิปนี้ชอบยังไงก็ subscribe ให้ดีนิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ